ยังเคยยังแมบเปิดมา
ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านล่ะกับกำลังอยู่กับเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม กับซีน กับซีนถาดหนึ่งพี่น้อง ซีนถาดหนึ่งแล้วก็ทีมงานอีสานบ้านข่อยเองเฮานี่ล่ะพี่น้องผมมาเบิ่งกันว่าประกอบด้วยผู้ใดแน่เนาะพี่น้องเนาะ คุณพ่อสนองคนเดิมคือเก่าพี่น้องผมย้ายถิ่นฐานมาหากินทางคุมบ้านใหม่แล้วเด้เพิ่น
ไม่ได้เบิ่น
นะตัดผมไม่รอ เออตัดผมไม่รอพี่น้องผมกับกับซีนถาดนี่ล่ะพี่น้องผม ซีนถาดบักใหญ่ แล้วก็คนเดิมเหมือนเดิมคือเก่าขี้กระตึกเต็มท้องพี่น้องเอ้ยบ่ต้องห่วงพานทื่อคนเดิมคนเก่าของเฮานี่เองเนาะพี่น้องเนาะ
วันนี้โซ่
อืม ส่วนคือพ่อใหญ่สนองศิลาบ่
เอาเลยเลยเลย
ลาบเลยเนาะครับเนาะคือ กุกสองคนมาอยู่นำกันนี่ต้องถามกันก่อนที่พี่น้องว่าหน้าที่อ่า ผู้นี้คือหยังหน้าที่ผู้นั้นคือหยังเนาะพี่น้องเนาะคัดสรรเฮาก็สิบ่
หน้าที่เพิ่นคือกิน
หูเรียง สิเป็นงัวใหญ่อยู่เด้อข่อยว่า
มันคือหมูนั่น
มือหนึงได้มานี่ บักย่างพลอยเลย
ใช่
ต้องซอยลาบอย่างเดียวขั้นตอนแนวนี้แม่นบ่ ซอยลาบอย่างเดียวสิสิพลอยดีดอก
น่ากินกินบ่หมด
หลายอยู่เด้
บ่จุ
สิได้เอามา
บ่จุดอก
ทำอีกบ่บ่ไผมันติดแล้ววะ
อ่าพี่น้องผมอดใจรอสักครู่เนาะพี่น้องเนาะให้ผ่านชื่อ
ยามซอยดิมา ซอยเลยเนาะ
จัดการ
ซอยเลยเนี่ย ซอยลาบสู้มือหูพี่น้องผม เทนา คันเทนาซอยใส่ลาบคุยดีๆ เป็นหยังพี่น้องจังเห็นดูๆเนาะพี่น้องเนาะ
บ่มี
เฮาก็ได้รับความอนุเคราะห์ เป็นหยังคือมีเงินซื้อซีนงัวอยู่ประจำนี่คำถามที่ตามมาเด้พ่อใหญ่น้อง เป็นหยังคือมีซื้อกะกะลักแล้วพี่น้องผมพ่อใหญ่น้องกะลักเงินเมียแน่พานทื่อกะลักเงินเมียแน่บ้ามีกะลักเงินน้องคุณหมอนั่นแน่เนาะพี่น้องเนาะลักไปลักมาก็พอได้ซื้อซีนพี่น้องผม พานทื่อว่าจังได มื้อละร้อยสองร้อยไปเนาะพี่น้องเนาะต่อผู้ต่อคนจำเอาจำสูตรไปใส่เด้อพี่น้องเด้อท่านอยากลาบงัวให้ลักเงินเมียพี่น้องเอ้ยอยากลาบงัวให้ลักเงินเมียเพิ่นว่า
อืม
แม่นเลย
ตอนนี้เพิ่นคือว่า โอ้เพิ่นเอามันให้เลยบ่เนี่ย จิตมันเอาเอายุ่นบ่นี่ก็ได้
เอาอยู่บ่
ซอยใส่ลาบไปเลยมันเลยเด้
งานรวมกันไปบ่
เรียกแล้วเที่ยมีผู้อยากยำเนาะ
กินบ่ล่ะ
หึ
กินบ่
บ่กินก็บ่เอา
แล้วมันก็กินหยัง
หึ
มันอยู่เนาะ
บ่กินดิแต่เฮา
เขากินหยังอยู่เนาะ
กลัวปลาไหล
เขาจะไปเฮ็ดงาน
อืม
ผู้ใด
เนี่ยแกเฮากับผู้ใดที่เป็นผู้หน่วยกล้าตายไปถือมาล่ะ
เดี๋ยว
อยู่ไส
ก็หนีกัน
อยู่หน้ารถ
เฮ้ยเอารถเนาะอันนี้เป็นหยังมีบ่
ไม่มีอยู่แล้วบ่กล้าไปถือมาดิเจรัชนี
แต่บ่อยากแต่ว่าบ่อยากปานใดแล้ว
เจรัชนีหัว มันมีแนวแก่ข้าวตัวพี่น้องผม บ่มีแนวแก่ข้าวไว้เนาะเอาเริ่มขึ้นพ่อไปท้ายตับว่าใหญ่สนองเนาะพี่น้องเนาะกับบ่าวมีคนเดิมเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมแซ่บๆนัวๆนำกันพี่น้องผมมื้อนี้ซีนอีกแล้วพี่น้องผม สิงโตเสือดาว เข้ามาว่ากันซีนมันงามไหมว่าสิอยากได้พี่น้องซีนงามเนาะพ่อใหญ่สนองเนาะ เป็นตะจุเป็นตะลาบแซ่บๆพี่น้องผมทางไกลทางไกลในประเทศต่างประเทศในจังหวัดต่างจังหวัดมาแซ่บมานัวมากินนำกันพี่น้องผม
ได้เลย
รอยเลียดอยู่บ่นี่
บ่พอดี
มีเลียด กับถุงนี่ก็สิพอดีละแดงแดงครึ่งๆจักหน่อย
ยังเสียบ่แดงบ่ได้เลยเนาะ
อืมแม่นแม่นแม่น
จับมือหันมือนั่นแดง
อืม
แดงหน่อยๆพอดี
อืม
ซอยไปเรื่อยๆพี่น้องผม
อืม
ติดมันจักหน่อยเนาะพี่น้องผมเนาะ เอาติดมันจักหน่อย
เอานี่ออกเนาะ
หืม
เอานี่ออก
เออ
พี่
ให้มันมีมันจักหน่อยนั่นแหละ
จะไปลง
ใส่แจ่วหาเอาเด้อพ่อใหญ่น้องอยู่งุ่มอยู่นำหมู่นั่น
จะไปลง
อย่าติไปลงเนี่ย
ให้มีติดมันบัดยามคนใส่เลียดเนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยมันมันจักหน่อยลาบยโสพี่น้องลาบยโสนี่มีหลายสูตรเนาะพานทื่อเนาะ เอาแต่เฮาสิอ่าว่าง่ายๆซะว่าเอาแต่เฮาสิดัดแปลงไปแต่ว่าที่หนึ่งก็คือยโสนี่แหละพี่น้องผมโดยเฉพาะคนผู้นี้พี่น้อง โดยเฉพาะคนผู้นี้ดัดแปลงสูตรเก่งขนาดพี่น้องผม
เป็นป้ายที่ตลาดยโสนะสิ
หมายขึ้นป้ายพานทื่อเยอะลาบยโสเลยเดี๋ยวเดี๋ยวสิเปิดร้านให้พานทื่ออยู่ยัน สิเปิดร้านให้อยู่
ของ
อ่ะพี่น้องผมบู๊ยพี่น้องเอ้ย ซอยลาบนี่มันก็สุดยอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เอ้ยมันสิหมด หลายครับเดี๋ยวบัด
สุดยอด ลาบเลย
เลียดไปไปเพียมาแซ่
ลาบเลยลาบเลยลาบเลย
เพียมาแซ่
เฮีย ต้มขี้งัวต้มขี้งัวใส่ลงไป พี่น้องผมต้มขี้งัวใส่ลงไป
ดับไปด้วยรอยเลือด
เออโอ้ยหอมกินขี้ดิ
โอ้ไปเนาะ
พี่น้องเอ้ยบ่เดี๋ยวเอาเจ้าว่าอีหยังนี่มันก็เลี้ยงจริงว่ามีบ่ได้เว้ากะกินก็บ่ได้ว่าบ่กินเด้
ขี่กันเลยที
โอ้ยก็สิไปบอกว่าอีหยังของงัวเนาะ
บ่เหลว อันหญ้าอ่อน
ผักขมเนาะ
เอาผักขมแล้วมาขันใส่คันว่าผักขมเอาผักขมมาขันใส่พี่น้องโอ้ยสุดยอดจังว่าฝีมือแล้ว
เกลือเตียนี่
ผักเฮามีพี่น้องผักก็เหมือนเดิมคือเก่าแล้วพี่น้องผมผักชีจีนต้นหอมหอมเปรย์พี่น้องเอ้ยใบขี้ตูดซอยมันลงไปผ่านเถอะเจ็ดเซนมัน
เพียงได้เทเอียนได้บ่ ครับ
หืม ซอยใบขี้ตูดใส่ดีๆพี่น้องเลย
ตุ่มใส่เอียนได้จักตัวเลย
สะใจตะนี่แหละ
เมื่อวาน
ซอยผักใส่พี่น้องผม จักหน่อยสากรพี่น้องเลย
พักอย่างเนี้ยแล้วบ่ ประมาณนี้เนาะ ได้พักเงียบ
เฮ็ดจังไดอีกเฮ็ดจังไดอีกเฮ็ดจังไดอีกผ่านเถอะ เฮ็ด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  แซ่ขี้งัวไปเรียบร้อยแล้ว
มันยังร้อยเลียด
แข็งจริงเด้ง
ยังบักแดงลงไปเบิ่น
เหลือตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่เขย่าแล้วเหลือตัวนี้ใส่พี่น้อง
มาลงไป
อืม
มา
ลงไปแล้วพี่น้องน้ำปลาการการให้ทำกะสิอายสิบ่หนีเก่าหนีไดแต่ว่าวิธีทำนี่แปลกไปเรื่อยพี่น้อง บ่มีแปลกใจได้สังเกตเฮ็ดพานทือลาบดูๆนี่อาทิตย์หนึงกินห้าหกมื้อนี่ การลาบบ่คือเก่าจักมื้อพี่น้องสังเกตเอา
มันเป็นจังได
จักเหลียวเฮ็ดแปลกไปเรื่อย ก็สิคือต้มไก่ใส่ยอดย่างกับหนุ่มไผ่นั่นตัว
โอ้ย
<laughs> ไปเด็ดยอดย่างมาน้ำมันเต็มหม้ออยู่ว่ากินเสยเด้ล่ะ
บ่
เสียดายไก่
เอ๊ะเอ๊ะคิ้ว
คิวนั่นแหล้ว
คิ้วน้ำลงน้ำ
ว่าสิปิงไปเอาทั้งเทิงมัน
มันก็ไปเด็ดเอาอยู่สร้างๆนั่นแหล้ว
บ่แล้วมันว่าสิปิง
โอ้ยเว้าพื้นเดี๋ยวนี้นั่นยอดย่างนี่นี่อยู่นี่ ต้นสี่ห้าร้อยปีนี่
มันใส่
โอ้ยสุดยอดพี่น้องผมสุดยอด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 
จ้ามหนึ่งเลยบ่
ใส่ผงนัวหรอวะนี่
ได้แล้วสามช้อน
อุ้ย
เอา บ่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 ให้เห็นหลายเออเดี๋ยวมันสิเป็นการ บ่ไอ้นี่เอาพี่น้องคนแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ อือหือพี่น้องผม การคนลาบยโสของผ่านถือบ่ต้องห่วง เลี้ยวไปน้ำลายแตกไปเนาะคุณพ่อ
อืม
ปอบแล้วคันเฮ็ดแนวนี่ ถ้าเขาเป็นปอบเด้ <laughs> มาพบมาพ้อกันกับสองกุกมือเฉียงมังในการเฮ็ดลาบงัวพี่น้องเอ้ย กับทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง มั่นใจว่าแซ่บเลยเด้เพิ่น เออ
การซิม
เออเอาปิด
ปิดบัญชี
ปิดอันนั้นอันนี้พร้อม
พอแล้ว
เพิ่นว่าแซ่บโลด
น้ำเข้ม
ห้วยมีแต่บ่เฮ็ดหวังนั่นล่ะมักอยากนัวเลือกจักหน่อยพานทื่ออิงจางเด้อพี่น้องเด้อพานทื่ออิงจางไว้ก่อน
คันเลียด เลียดใส่เกียร์ พอดี ไปขัวรัด
เอา
เออข่อยบ่กินดิ
เอาพอนี้เนาะชิมให้นะ
นี่หยัง ซิมซิมมันพัน
เอาให้เจ้านั่นละชิม ชิมให้นะชิมให้นะ
ซิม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 คือบาทดิ
อืมชิมจักบาทนะ
อืมใช่นี่แหละ
สด
ร้อยนี่
สดใหญ่ๆ
ตาย
เพื่อนจังเอาไป
สดใหญ่ๆ
ซิมซิมซิม
อืม
เป็นรสชาติไหนเอาใส่น้ำปลา
บอกเด้อแซ่บบ่แซ่บ เออ
อืมด้วยกัน
แซ่บเลยพอเห็นน้องตกใจพี่น้องผมซิมซิมแล้วแซ่บเลย เฮาก็พบกับพ่อว่าซั่น กินกับบักกะเสียตอนแล้วพี่น้องมื้อนี้เฮาบ่มีผักอื่นๆหรอกพี่น้องผมเน้นลาบเน้นซีนเนาะพี่น้องเนาะ เน้นลาบเน้นซีนบักกะเสียดพี่น้องผมผักกับเฮามื้อนี้บ่แม่นว่าบ่มีเอาซะเลยเนาะพี่น้องเนาะมีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
เยี่ยมมัน
อืมให้บ้ามีซิมบ่
ยังไง
จัดไป
ไปซีน้ำเนี่ย
จัดไปพี่น้องผมจัดไป อืม นี่ละตอนมันมันแสบ
เดี๋ยว
เอาลุย
พริกต่างหาก
เป็นจังได พอดีป่ะ เดี๋ยวเบิ่งบ่าวมีพี่น้อง ทุกคนต้องกินพี่น้องผม
โอ้ใส่พริกเข้าไปนั้นมันเผ็ดด้วย
เผ็ดเผ็ดเผ็ดเยอะใส่อีกเด้อพริก ได้เหรอ
นี่มันเต้น ลูกโดดเลย
ใส่หน่วยมันนำเร็วหั่น
ขมพอดีแซ่บจังสี่
บัวบัวเด้อ
อืมเว้ย
อืมกินเด้อ
เย็นกินได้ยังกว่า
แล้วก็แล้วเด้เขามีแนวกินอยู่เด้
เอาลำลงไป
เขามากินน้ำเฮาเด้
เป้มาเลยบ๊ายบายค่ะ
มันแต่งปล่อย
สุดยอด
อืมว่ะ
บ่มันแต่งปล่อยให้ได้กินหั่นเนาะ
อืม
กูให้
น้องพี่น้องผม เอาไปไปน้องลิ้น
เผ็ดแม่นบ่
อันนี้เป็นอีหยังบุนี่
ตัวปลาไหลเหรอ
ไป ขัวปลาไหลพี่น้อง ขัวปลาไหลยังยังอยู่เลยพี่น้องเด้อ ขัวปลาไหลเฮาก็ได้
แต่เก่ามันคือบ่เผ็ดบ่บาดเผ็ดบ่
เบิ่ง เบิ่งกุกสองช่องกินน้ำกันพี่น้องผม กุกของเฮากินน้ำกัน เผ็ดบักพริกยำจั่วจั่ว
โอ้คันบ่ใส่หน่วยมันบ่เผ็ดปานใดดอก มันหันใส่หน่วยมันซื่อดอก แรงครับ
เฮ้ย ไปเลย
ส่วนหน่วยมันบ่
อืม นี่ผู้ระบัวพ่อเฮา
แล้วแต่ อืมเขาเสียไปเรื่อง
แซ่บแซ่บ จำอ้อมปลาไหลก่อนถือหัวมัน อ้อมปลาไหลพี่น้อง
เขาเนาะ
อ้อมปลาไหลพี่น้องผมลุย
แรงดีกว่า
ต้องบ่ได้ต้องเสียไปเรื่องวัน
อืม รสบ้างหงหนอง
เดี๋ยวมันปลาไหลไปเลย
ไม่เลือกกินผู้เดียวเลยเหมือน
อืม นี่เนี่ยตัวทำนี่แหละถือก็ได้
หัวปลาไหล ได้การยืนบ่
เดียวกัน
ได้การเนาะครับเนาะ
มือแรงสิไปใส่ดอกมือแรง ใส่หวยได้ยัง
มา เทเลยเอาสมาชิกท่านใดที่ถามหาแนวแก่เด้อพี่น้องเด้ออยู่ในมือผ่านถือไปแล้วเป็นหยังกินจังสี่บ่มีแนวแก่ข้าวขาเสือดาวสิงโตขาพยาธิบ่
น้อยน้ำปานะตัวนี้
ใส่ปานตาตะกะแตนพี่น้องผม บอกเลยคำเดียวว่าใส่ปานตาตะกะแตนเนาะพี่น้องเนาะ ต้องคุยพี่น้อง
กล้วยมันต้องแบบ สด
คุย ลาบคุยพี่น้องลาบมีไว้คุยพี่น้องผม ลาบเขามีไว้คุย
ห้ามใส่ซ้อน
นะ จัดไปพี่น้อง จ้ะ
มันจะลอยเลือด
อืม
เอาขึ้นจังหวะก่อน
ยินดีความที่เป็นรับรื่นศีลตายหรอกลับบ้านเด้อ
กินเนื้อยาไทยดิ
บ่กินจักศาสตร์ยาไทยก็บ่กิน ตอนนี้พี่น้อง ได้เรื่องคันแท้หน้า ได้เรื่องใจได้เรื่องมัน
สุดยอด
กินย่ำได้แซ่บย่ำนั่นเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องว่ากันพี่น้องผมกินย่ำได้แซ่บย่ำนั่น
เกือบป่วย มา
บ่อีหลีนั่นแหล้ว อยากอยากบอกเลยว่าเป็นคุณเป็นคนที่บ่สำบายนะคันบ่แซ่บ ขัวปลาไหล
ใส่กับลาบจิ้ม เฮ้ยนี่ไป
อืมตัวเลือกโกกๆพี่น้อง ดอกนี่ ดอกนี่ก็มา ลองสดน้ำกันนะไปจังไดเย็น สดเลียดโกโก้พี่น้องผม โอ้ขับใหญ่ปวดเลย สดเลียดโกโก้เนาะพี่น้องเนาะมา เพิ่นกินได้บ้ามีก็กินได้ของกินบ่เป็นของตายเนาะพี่น้องเนาะลุย
โอ้
ครับ
เดี๋ยวมันนี่
พี่น้องสดเลยสดเลย
อืม
อืม
ฟัง
บ่ผสมมันมันเข้าไปแซ่บอยู่ดิไปยังน้อง
เนี่ยเนาะไม่อยากเนาะ
นี่มีก้อนมันเข้าไปน้ำนะยำเข้าไปมันจึงรู้สึกแบบ นี่นี่แบบผ่านซื่อ สดให้มันได้กูแนวแนวนี่ สุดยอดแล้วพี่น้องผม สุดยอดกว่านี้บ่มีอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะอื้อ เขาฮ้อนๆอายทวนทวน คุยกับ <coughs> หัวปลาไหลนี่หัวมัน กับลาบงัวอีก ขาข้าวพี่น้องผม
ครับบ่หยังเลย
ขาข้าวตายเบิดแล้วพี่น้องพยาธิเอาแก้วมาพ่อใหญ่หนอง แก้วมาแก้วมา
น้อย
เอายังก็หน่อยเถอะ
อืม นั่น
เบรกหนึ่งมันต้องพี่พี่น้องผม กินยังก็เบรกหน่อยเถอะ
สองคนหมดกวดหน่อยแล้วว่างเหมือน
หน่อยเบิดไว้พร้อมเด้พี่น้องกินอยู่นี่ ยกลงไป นี่แหละพี่น้องตามวิถีทางอีสานอ่าภาคอีสานเนาะพี่น้องเนาะกินก็มีขาข้าวกินข้าวง่ายแซ่บๆน้ำกันพี่น้องผมเอา ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมผิดพลาดประการใดคำเว้าคำจากิยาท่าทางจะบ่สุภาพที่เว้าไปบ้ามีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเพราะกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอได้รับความขอบคุณจากพานทือ พ่อใหญ่หนอง แล้วก็ บ้ามีขอบคุณครับสวัสดีครับ
บ่รายละเอียด